ผ่านมามากกว่า หนึ่ง เดือนเพิ่งจะมีการกู้ซากเรือราชาเฟอรี่ สี่ ซึ่งอับปางบริเวณเกาะสี่และเกาะห้า ห่างจากเกาะสมุยไป ห้า ไมล์ทะเลค่ะ ปัญหาหลักๆก็คือขยะอีก เก้าสิบ ตันที่ซึ่งถูกว่าจ้างไปกับเรือด้วยนะคะ โดยซากเรือก็จะถูกนำไปตรวจสอบสาเหตุของการอับปางค่ะ
ครับแต่ต้องประเมินผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมกันต่อนะครับจากเหตุการณ์นี้คงจะมีคำถามว่าการจัดการขยะบนเกาะสมุยโดยการขนย้ายไปกำจัดที่อื่นถือว่าเป็นการจัดการขยะตามแหล่งท่องเที่ยวที่ยั่งยืนหรือไม่ติดตามเรื่องนี้ใน The Exit กับคุณวิลาสินีสุภรสครับ
ขั้นตอนกู้ซากเรือราชาเฟอรี่สี่เริ่มขึ้นหลังบริษัท เอ็ม เอส Service จำกัด บริษัทที่ได้รับว่าจ้างจากบริษัทท่าเรือราชาเฟอรี่จำกัดมหาชนให้ทำการกู้เรือ ได้นำเรือขนาดใหญ่สองลำติดตั้งเครนยกสองตัวขนาดหกร้อยและสองร้อยตันยกส่วนหัวของเรือราชาซีโผล่ขึ้นมาพ้นผิวน้ำ ก่อนจะทำการพลิกตัวเรือให้หงายขึ้น โดยมีทุ่นดักคราบล้อมรอบบริเวณไว้ป้องกันกรณีมีน้ำมันจากเรือหลุดลอยออกมา พร้อมกับมีเรือประมงขนาดเล็กอีกสามลำแล่นวนเฝ้าระวังขยะที่ติดค้างอยู่ในรถบรรทุกพ่วงจำนวนกว่า เก้าสิบ ตันที่อาจจะกระจายออกมาระหว่างปฏิบัติการเก็บกู้ แม้จะได้รับการยืนยันจากทีมนักประดาน้ำที่ลงไปสำรวจสภาพขยะขณะจมอยู่ใต้น้ำที่มีความลึกกว่า สิบแปด เมตรในช่วงแรกของการเกิดเหตุ ว่าขยะทั้งหมดยังอยู่ในสภาพที่มีพลาสติกห่อหุ้มและติดอยู่ในพ่วงของรถบรรทุก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลกระทบที่ยังไม่อาจประเมินค่าได้ต่อระบบนิเวศใต้ท้องทะเล ขยะ เก้าสิบ ตันที่จมลงสู่ทะเลเป็นหนึ่งในขยะตกค้างจำนวน สามแสนหกหมื่น ตัน สะสมอยู่ในสถานีกำจัดมูลฝอยของเทศบาลนครเกาะสมุยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ด้วยสาเหตุว่าเตาเผาขยะที่สร้างขึ้นในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ผ่านงบประมาณกว่า ห้าร้อย ล้านบาท โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองกระทรวงมหาดไทย ศักยภาพเผาขยะได้ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตันต่อวัน พังลงหลังจากใช้งานได้เพียง สิบ ปีเท่านั้น และด้วยสถานการณ์ที่ต้องรองรับทั้งขยะตกค้างสะสมและขยะเกิดใหม่รายวันภายในพื้นที่ สามสิบเจ็ด ไร่ที่มีอยู่อย่างจำกัด ทำให้ท้ายที่สุดขยะล้นทะลักส่งกลิ่นเหม็นรบกวนน้ำใต้ดินเกิดการปนเปื้อนไม่สามารถใช้อุปโภคบริโภคได้ กระทั่งชาวบ้านในชุมชนโดยรอบเริ่มรวมตัวประท้วงเรื่อยมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
ความเหม็นน้ำอะไรมันมันก็มีปัญหาสำหรับชุมชน ลงในคลองบ้างอะไรบ้างเป็น สารอะไรลงใต้ดินบ้างอะไรเงี้ยบริเวณนี้ปลูกผักเขาก็ไม่กล้ากินอ่ะเพราะว่าบ่อเมื่อก่อนใช้น้ำได้ก็ใช้ไม่ได้มันเป็นสนิมขึ้นมาเลย ค่ะก็หาช่องทางจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
การบีบอัดมูลฝอยโดยใช้เทคโนโลยีเครื่องบีบอัดจากประเทศสวีเดนพันด้วยตาข่าย หกถึงเจ็ด ชั้นและพันทับด้วยฟิล์มพลาสติกอีกรอบก่อนทำการขนย้ายออกจากพื้นที่ไปกำจัด ด้วยวิธีการฝังกลบที่บ่อขยะในเทศบาลตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุราษฎร์ธานี คือวิธีที่ชาวบ้านในพื้นที่เห็นร่วมกันว่าเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดในเวลานั้น แม้จะมีเสียงทักท้วงจากชาวบ้านอีกกลุ่มว่าสุ่มเสี่ยงต่อการขนย้าย
แต่เราทำยังไงได้ที่จะให้มีขยะน้อยลงไปก่อน แล้วเราค่อยมาหาวิธีดีที่สุด ที่ว่าจะทำอะไรให้มันยั่งยืนโดยไม่สกปรกเป็นเตาเผาที่สะอาดเหมือนที่ไปดูที่อื่นได้ค่ะ
จากผลประชาคมเทศบาลนครเกาะสมุยเปิดประกวดราคาผ่านระบบ e-bidding กิจการค้าร่วมปัญจลัคกี้คลีนแอนไวรอนเมนทัลเป็นผู้ชนะโดยยื่นราคาประมูลต่ำกว่าราคากลางเพียง ห้า บาท สัญญาจ้างขนย้ายขยะตกค้างลงวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุเงินค่าจ้าง หนึ่งร้อยห้าสิบสามล้านสองแสนบาท จำนวน หนึ่งแสนตัน ภายในระยะเวลา หกร้อย วัน ขั้นตอนการขนย้ายจากสถานีมูลฝอยไปยังท่าเรือจะใช้วิธีเดียวกับการขนย้ายขยะใหม่รายวัน ซึ่งกิจการค้าร่วมได้ทำสัญญากับเทศบาลนครเกาะสมุยและดำเนินการภายใต้สัญญาฉบับแรกมาก่อนหน้านี้ ขยะที่ผ่านการบีบอัดและห่อหุ้มจะถูกลำเลียงใส่รถบรรทุกมีผ้าใบปิดคลุมมิดชิดไปยังท่าเรืออิฐวิเศษกรุ๊ปซึ่งเป็นเรือที่บริษัทกิจการค้าร่วมปัญจลัคกี้คลีนแอนไวรอนเมนทัลว่าจ้างให้ขนย้ายขยะตามสัญญาฉบับแรกข้ามฝั่งจากสมุยไปยังท่าเรือดอนสัก เรือที่ใช้เป็นเรือบาสสำหรับลำเลียงสินค้าโดยเฉพาะ แต่ขยะตกค้างภายใต้สัญญาฉบับที่สอง กิจการค้าร่วมเลือกทดลองเปลี่ยนมาว่าจ้างเรือเฟอร์รี่ของบริษัทท่าเรือราชาเฟอร์รี่จำกัดมหาชนในการขนส่ง และการขนย้ายขยะ เก้าสิบ ตันเที่ยวแรกก็เกิดเหตุ
เบื้องต้นเนี่ยก็ต้อง เดินหน้าต่อในการขน ขยะข้ามไปให้ได้ตามสัญญานะครับ ก็ณปัจจุบันก็คงใช้ท่าเรือของอิฐวิเศษครับ ครับ
อ๋อแสดงว่าในสัญญามันไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเราต้องใช้วิธีการไหนแต่มันมีทางเลือกไปให้
ครับ ใช่ครับ
เทศบาลนครเกาะสมุยระบุว่าการใช้เรือเฟอร์รี่ขนส่งแทนเรือบาสเป็นหนึ่งในสามรูปแบบวิธีการขนส่งที่กิจการค้าร่วมปัญจลัคกี้คลีนแอนไวรอนเมนทัลได้เสนอในแผนซึ่งผ่านความเห็นชอบให้สามารถทำได้ แต่หลังเกิดเหตุเทศบาลนครเกาะสมุยได้เน้นย้ำให้กิจการค้าร่วมทำแผนทบทวนมาตรการขนย้ายใหม่
กรมเจ้าท่าก็ชี้แนะมาว่าจะต้องมีลักษณะการขนที่ถูกต้องมีการตรึงมีการระยะประมาทนะครับ ถ้าหากมีการประกาศ เรื่องของพายุนี่ต้องห้ามออกทันทีทางบริษัทก็ได้ทำข้อกำหนดมาให้คณะกรรมการตรวจการจ้างพิจารณานะครับถึงจะมีการสั่งให้ดำเนินการ ต่อไป
หลังจากนี้ขยะจากเกาะสมุยทั้งขยะใหม่รายวันและขยะเก่าตกค้างรวมกันกว่า สามแสนสี่หมื่น ตันจะยังคงถูกขนย้ายออกจากเกาะตามสัญญาว่าจ้างทั้งสองสัญญา แต่ขณะเดียวกันเทศบาลนครเกาะสมุยได้ตั้งงบประมาณ สองล้านบาทเพื่อศึกษาแนวทางกำจัดขยะบนเกาะที่ยั่งยืนควบคู่ไปด้วย วิลาสินีสุภรส ThaiPBS รายงาน